สวัสดีครับผมกลับมาเจอพวกเราสองคนอีกครั้งใน Brothers Reaction
ครับผ ม
โหวันนี้เรายังอยู่กับวงเดิมนะครับผม
ครับก็คือเด็กหลงนั่นเอง Stray Kids
จะเอาภาษาอังกฤษภาษาไทย มึงจะเอาภาษาอังกฤษภาษาไทย
เอาเอาหมดอะเอาหมดไม่คิดเด็กหลง Stray Kids ไง
อ่ามาอยู่กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับเด็กหลงของเรา
เอ อ ครับผมกับน้องๆ Stray Kids มากับเพลงใหม่ของพวกเขาชื่อ Walking on the Water
อ่าเดินบนน้ำ
Water เลยเดินบนน้ำไปเลย
นี่มันนารูโตะชัดๆ
เขาเรียกว่าเรามาดูกันว่าจะส่งความเดือดมาจากเพลงก่อนหน้านี้หรือเปล่า
นะ
นะครับต้องรอดูกันนะครับ
แต่ผมว่าเดือดยังไงเพลงนี้ก็ต้องเดือดอยู่ดีด้วย Stray Kids นะ
ใช่ใช่แต่ไม่แน่ก็ลองดูเดี๋ยวรอดูกันนะครับ
อ่านะครับผม โอเคครับผมแต่ก่อนรับชมกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วไปฟังกันสำหรับ Stray Kids Walking in the Water
Walking in water on on ทำไมเดินในน้ำเลยเหรอ
Walking in the water in water
on on
in on the water
ไม่ in walking อ๋อ walking on the water
โอเค ครับ let's go ใช่เนี่ยนินจา
นี่ไง เดินแบบวิชาตัวเบา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นินจาฮาโตริ
เฮ้ยเอามอเตอร์ไซค์มาจากไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไม่ใช่นินจาแล้วเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เจ๋ง เจ๋ง Walking on
โอ้
อุ้ย
แย่เลยเอามาเอาเฮียเต็ม
โคตรเจ๋ง ชอบคนนี้แรปมากเลยอ่ะ
ใช่คนนี้รับเดือดนะ
เออแบบมาใช้ช่องเสียงเท่หลายรอบนะ เฮ้ยเมื่อกี้ม้าอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไม้ โอ้ยขึ้นมาสูง
โอ้ยเท่ว่ะ ไอ้โอ้โห เฮ้ยโหโคตรเท่เลยเมื่อกี้
โอ้
โหดูเนี่ยพวกช่องเสียงนะโคตรเก่ง เฮ้ย
แย่
Right,
อืม
เช็ด
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยน
움직임
เปลี่ยนแบบ transition
โคตรเจ๋ง
숨이 차 환장하는 넌 이거 쉽게 받지.
อย่า อย่า เฮ้ยโห
On the waves, we just play.
อย่า
เย้
เจ๋งว่ะ
เนี่ยแบบมีมา
โอ้โอ้โอ้ เจ๋งว่ะ
อือหือ
คนเนี่ยเสียงโคตรเท่
เขารวมอะไรที่ไม่ควรอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน
เออ ไม่ผมว่าเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเหมือนย้อนยุคอะแบบว่าคนปัจจุบันย้อนยุคไปอะไรเงี้ยไปทั้งมอไซค์ทั้งอะไรไปหมดเลย โอ้โหเจ๋งว่ะ
This my stage walking on water. This my stage walking on water.
นี่ท่อนนี้โคตรเจ๋ง ตึง
Stray Kids Walking on
Walking on Water
วู้
โอ
โห
้ เจ๋ง
ใครบอกไม่แนบอกว่าจะลดความเดือด
ไม่เลยไม่เลยโคตรเดือดมาก
เดือดเดือดอีกแล้วแต่ละเพลงทำไมทำไม Stray Kids ทำเดือดได้อย่างนี้เนี่ยทุกคน
คือมันเดือดทั้งแบบว่าวิธีการนำเสนอทั้งเพลงทั้ง เอ็ม วีนะผมว่าเจ๋งดี
ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าแบบอยู่ที่บ้านนอนเต้นเนี่ย
เออ เออแล้วคือแบบว่าน้องๆดูเป็นแบบว่ากลุ่มแบบเด็กซ่าเนอะเด็กแบบเด็กเจ๋งอะเด็กซ่าเลยใช่ครับ
เออ ใช่เลยเด็กซ่าเลยใช่ไหม
เด็กซ่าเลย
นะครับผมก็
คือแบบออกเพลงมาแต่ละเพลงคือแบบจี๊ดจี๊ดทั้งนั้นเลยนะครับจะแบบซนๆอ่ะมีความซน
จริงนะ จริง
จี๊ดด้วย
แล้วซนเนี่ยแล้วแบบมีมีความซนมากเลยแล้วเดี๋ยวแต่จริงอ่ะมันเป็นมันเป็นอาจจะมันจะเป็นสไตล์เขาเนาะเป็นทางของเขาตั้งนานแล้วอ่ะผมแต่เราอาจจะแบบนะ
ครับ อืม ใช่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  เราอาจจะเราอาจจะคาดหวังว่าแบบว่าเอออันนี้จะมีแค่เพลงแบบนี้แบบเดียวว่าน่าจะมีแบบอื่นมาไหมน่าแต่ว่าน้องๆก็ยังคงแบบ
อยาก อ่าอ่า
signature เขาไว้นะ
ถูกต้องถูกต้องครับโอ้โห Stray Kids
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แล้วเพลงนี้ก็ผสมผสานได้ดี
แล้ว ผมผมชอบ เอ็ม วี ที่มันเอาหลายๆอย่างมารวมกันเนาะตอนแรกจะคิดเอ๊ะมัน
อืม
Walking on the Water มันเหมือนแบบนินจาหรือเปล่าเออก็เหมือนนะแต่อ้าวเฮียมีมอไซค์
เออ เออ ตอนแรกคิดว่านินจาแต่มันแบบว่าเออมันเป็นมอไซค์กับม้าอะไรเงี้ยเปรียบเทียบกันแล้วก็แบบเรือกับอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ อยู่ดีมาโผล่ด้วยกันก็เลยเอ๊ะ
เอาโต๊ะสนุกมาวางไว้ตรงแบบเอาโต๊ะสนุกมาวางไว้ตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น
เป็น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 บ้านคนบ้านบ้านสมัยก่อนอ่ะเออ
เออเป็นบ้านเก่าอ่ะ เออบ้านสมัยก่อนบ้านเก่าอะไรเงี้ยครับเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ครับ อือหือ
ก็รอติดตามครับรอติดตามกันต่อไปว่าน้องๆจะเขาเรียกว่าอะไรนะผลิตความเดือดอะไรออกมาให้เราเห็นอีกนะครับ
แต่ แต่ผมว่าแต่ผมว่ายังไงก็ไม่ทิ้งไม่ทิ้งสไตล์เดิมอ่ะเพราะเป็นส่ไตล์ที่โหดกันอยู่แล้วแล้วแบบ
ใช แต่ก็ต้องดูไงว่ามันจะแบบเขาจะมีสไตล์ใหม่ๆมาให้เราเห็นบ้างหรือเปล่าแต่ว่าก็ก็คาดหวังว่าจะมีแต่ว่าก็ไม่ได้ปฏิเสธถ้าจะมาเดือดอีกนึกออกไหม
อืมอืม ก็อาจจะนะ ใช่
เออคือถ้ามาเดือดอีกเราก็อยากดูเออมันเป็นทางที่เราชอบดูอยู่แล้ว
มันเป็นทางที่เราชอบแล้วเรา เอางี้ แล้วขออย่างเนื้อขอ transition ยับยับเลย
เออเอออันนี้แบบว่าอันนี้ลด transition ไปเยอะมากเลยนะอันนี้ปกติจะ transition ยับกว่านี้แต่ก็นั่นแหละครับเจ๋งอยู่ดี
ใช่ครับใช่ นะครับ
ทั้งตัวเพลงแล้วก็เอ็มวีนะฮะ
โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้โห
ก็
ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามจนถึงตอนนี้นะครับหาก
ครับผม
มีข้อผิดพลาดอะไรไปแล้วทั้งสองคนต้องขอประทานโทษไปด้วยนะครับ
ครับผม
นะครับแต่ก่อนจากไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยและคอมเมนต์มาพูดคุยกัน
ครับผมไปเจอกันใหม่ ใช่
อยากฟังเพลงอะไรกันนะครับผม
ได้เลยครับไปเจอกันใหม่
โอเควันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ